สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tree of Savior Neverland นะครับผม แล้วก็ก่อนไปเข้าเนื้อหาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง orazuwrok008 ด้วยนะครับ เข้าเนื้อหากันเลยครับผม วันนี้จะเข้าเนื้อหาบันทึกเวลาอันยอดเยี่ยมหรือเช็คอินภาพทิวทัศน์นะครับ ใน map ป่าแห่งปราชญ์นะครับ งั้นเราไปกันเลย ครับผมมาในจุดแรกนะครับ นั่นคือ บริเวณนี้นี่ ขวาบนของแมปนะครับเนี่ยตรง นี้เลย จะมีเป็นละออง ทองทองเป็นดาวขึ้นมาอย่างนี้ให้เรากด ไปจุดแรกนะครับ จุดแรกจะอยู่ที่ 105237 นะครับ เจ๊ ได้รูปแรกขึ้นมาแล้ว วิธีเช็คว่าเราได้หรือยัง ก็นะฮะ ได้แล้วหนึ่ง ต่อมานะครับจุดที่2นะครับ จุดที่2จะอยู่บริเวณ นี่ฮะทางไปเก็บแมวนะฮะ แมว ปกติตอนนี้จะมีแมวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเป็นแมวสีดำแต่เราเก็บไปแล้วก็ไม่มีแต่อยู่บริเวณนี้ บริเวณ จุด12848นะครับ ให้สังเกตดูดีๆในแมปมันจะมี ดาบ2อันอยู่ตรงกลางติดๆกันอยู่ ให้เรามาตรงนี้แล้วอยู่ตรงข้างล่างพอดีเป๊ะเลย ตรงประตูบ้านนะฮะ ไม่ได้จะเป็นละอองเนี่ยเลยฮะละอองดาวขึ้นอย่างเงี้ย เพราะว่ากด ดูดิ แล้วก็ถ่ายรูป ก็จะได้จุดที่2เรียบร้อยฮะอันนั้นเป็นจุดที่3นะครับ จุดที่3ห่างไม่ไกลจากจุดที่2นะครับ ที่สังเกตก็คือนี่จะเป็นบริเวณ ดาบ1อัน ตรงนี้เลย ระหว่างตรงกลางระหว่างดาบ2อันกับดาบ1อันนะ ให้เราเดินขึ้นมาบน กระท่อมเลยฮะแล้วจะมีเนี่ยดาบเห็นไหมละอองดาวขึ้นมาเดิมให้เรากดถ่ายรูป แล้วกดถ่าย ปึ๊บ ทีนี้เราก็จะได้ครบ3อันแล้ว นี่ เราก็สามารถไปอัพเรตติ้งได้เลยนะครับ ขั้นต่ำ 160,000 นะครับ เดี๋ยวผมมาแถมอีกอันนึงนะครับสำหรับคน หาตรงนั้นไม่เจอนะฮะ อีกอันนึงเราอยู่บริเวณ ซ้ายของแมปนะฮะนี่ฮะตรง ติ่งเนี่ยฮะติ่งสี่เหลี่ยมตรงนี้ ตรงกลางๆเลย ให้เราเดินเข้าไปเลย นี่ฮะ บริเวณนี้ สามารถถ่ายรูปเก็บไว้ด้วย จริง อะไรอันที่4ครับ อ๋อใช่แล้วก็แมวไม่ได้มีแค่10ตัวนะครับมันจะมีทั่วๆแมปเลยให้เราสังเกตพยายามหา พยายามหามันก็จะยืนอยู่อย่างเงี้ยครับอาจจะไม่ได้จุดที่ผมเคยบอกก่อนหน้านี้จะมีอื่นอีกมากมายนะฮะ สำหรับคนที่ กดไปแล้วหรือหาไม่เจอจริงๆก็ลองมาจุดนี้ก็ได้ครับผม แถมครับแถม ยิกแก้มน้องหน่อย รูปขา รูปท้องนะฮะ อ๋อก็ยังมีจุดนะครับผมที่ผมลืมในแนะนำในคลิปนะครับนั่นคือ บริเวณ ข้างล่างขวานะฮะอยู่ตรง quest สีฟ้าตรงนี้เป็น mark ไว้จะอยู่ตรงฟักทองนะฮะ กดถ่ายรูป เป็นจุดที่5ของแบบนี้นะครับที่ผมหาเจอนะ เรียบร้อยนะครับก็จบแล้วนะสำหรับการแนะนำวิธีหาจุดถ่ายรูปในแมปป่าแห่งปราชญ์นะครับแล้วก็นะตอนนี้เราก็สามารถเลื่อนขั้นเรตติ้งเราได้แล้วนะครับอันนี้เป็นจุดคร่าวๆที่ผมพยายามที่ผมหาเจอนะครับก็จะมีอีกหลายจุดใน map ที่ผมยังหาไม่เจอก็สามารถไปค้นหาเองได้นะครับตาม map วิธีคร่าวๆที่ผมบอกก็คือมันจะมีละอองดาวหรือสีทองๆครับผมขึ้นมาจากพื้นแล้วก็วิ่งหาดูได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าผมมีอะไรมาแนะนำดีๆมาแนะนำอีกผมก็จะมาทำคลิปต่อนะครับเจอกันครับบ๊ายบายขอบคุณครับ